มาดูครับหน่วยนี้อะไรครับเนี่ยพีทอินเตอร์นะครับ พีทอินเตอร์ครับคุณผู้ชมครับ แม่สวยงามจริงๆครับมาดูกันนะครับบรรยากาศ ของการฉายภาพยนตร์กลางแปลงนะครับที่ วัดตระพังอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีนะครับคุณผู้ชมครับยาวะอินเตอร์นะครับ หน่วยยะอินเตอร์นะครับหน่วยนี้ครับคุณผู้ชม ชื่อหน่วยยะอินเตอร์ใช่ไหมครับพี่ ยะอินเตอร์จากจังหวัดอะไรครับ
อยุธยาครับพี่
อยุธยานะครับคุณผู้ชมนี่ครับ ยะอินเตอร์นะครับอยุธยาครับ แม่สวยงามเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมไปดูทางนี้ครับ ทับทิมไทยนะครับมิกเทคนะครับ ทับทิมไทยมิกเทคนะครับหน่วยนี้เดี๋ยวมาดูกัน ทับทิมไทยมิกเทคเลยครับพี่ มาจากจังหวัดอะไรครับ
มาจากสุพรรณบุรีครับ
ราชบุรี
สุพรรณบุรี
อ๋อสุพรรณบุรีนะครับ นี่ครับมาจากสุพรรณบุรีครับ ทับทิมไทยมิกเทคนะครับคุณผู้ชมครับงาน ภาพยนตร์กลางแปลงวัดตระพังนะครับฉายดิจิตอลใช่ไหมครับพี่คืนนี้ ระบบดิจิตอลนะครับคุณผู้ชมมา เดี๋ยวเดินดูหน่วยอื่นๆนะครับ หน่วยนี้ฉายด้วยเครื่องฉายเลยนะครับ หน่วยอะไรครับพี่อันนี้ใบหยกภาพยนตร์มาจากจังหวัดอะไรครับใบหยกภาพยนตร์
สุพรรณบุรีครับ
สุพรรณบุรีโอ้ยหนังสุพรรณบุรีเยอะนะ สุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีเยอะนะผมถามมาทางนั้นเลยอ่ะ ใบหยกภาพยนตร์ครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวไปดูหน่วยอื่นๆกันครับ ปรีชาภาพยนตร์ครับคุณผู้ชมครับปรีชาภาพยนตร์ ปรีชาภาพยนตร์นะครับแล้วก็ วินัยพิกเจอร์นะครับคุณผู้ชมครับ อันนี้เป็นหน่วยวินัยพิกเจอร์เหรอครับพี่ วินัยพิกเจอร์นะครับคุณผู้ชม
เจ้าของอยู่แล้วนะ
มาจากจังหวัดอะไรครับพี่วินัยพิกเจอร์เนี่ย มาจากจังหวัดอะไรพี่
สุพรรณครับ
สุพรรณบุรีนะครับวินัยพิกเจอร์ครับคุณผู้ชม นี่ครับสุพรรณบุรีนะครับวอเทคนะครับ วินัยพิกเจอร์ครับเดี๋ยวไปดูหน่วยทางนี้ครับ ธงชาติเลิฟซีเนม่านะครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดครับคุณผู้ชมหน่วยนี้ เดี๋ยวไปทางด้านนี้กันบ้างครับ มาหน่วย รักอู่ภาพยนตร์นะครับ รักอู่ภาพยนตร์หรือว่าประทีปนะครับพี่เห็นเขียนว่าประทีป
ฮะพอดีเอาป้ายชื่อ
อ๋อ
ทีมเดียวกัน
ครับทีมเดียวกันนะครับวันนี้ลงจอกี่เมตรครับวันนี้
6 เมตรครับ
ฉายระบบดิจิตอลนะครับพี่
ครับวันนี้ระบบ
อันนี้เครื่องฉายอยู่ในนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
วันนี้ฉายด้วยเครื่องฉายอะไรครับวันนี้
เอฟซัน มันตัวนี้อยู่สี่ส้ม
โอ้ U42 นะครับคุณผู้ชมนี่ครับอยู่ในนี้แหละครับคุณผู้ชม เดี๋ยวคืนนี้เรามาชมกันนะครับคุณผู้ชมความแจ่มความสว่างขอบคุณครับเดี๋ยวมาทางนี้ครับคุณผู้ชมครับ อ๋อนี่ไงอยู่มาทีมเดียวกันนะครับพี่ ลักอู่ยูนิเทคนะครับคุณผู้ชมครับมา ทางนี้ก็เป็นระบบดิจิตอลเหมือนกันนะครับคุณผู้ชม มาดู โอ้มีพัดลมระบายความร้อนในนี้เลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
โอ้เราติดตั้งพัดลมในนี้ให้เลย สุดยอดครับคุณผู้ชมครับเอฟสันเหมือนกันครับตัวนี้ นี่ครับเดี๋ยวคืนนี้นะครับมาชมกันนะครับลักอู่ยูนิเทคครับตัวนี้ขอบคุณครับ มาดูครับ อันนี้บุญยฤทธิ์มูฟวี่นะครับบุญยฤทธิ์มูฟวี่ สุดยอดครับคุณผู้ชม สวัสดีครับ บุญยฤทธิ์มูฟวี่มาจากจังหวัดอะไรครับพี่ สุพรรณบุรีอ๋อมาจากสุพรรณบุรีนะครับ บุญยฤทธิ์มูฟวี่นะครับเดี๋ยวคืนนี้จะได้ชมกันครับเนี่ย บุญยฤทธิ์มูฟวี่นะครับคุณผู้ชมครับสุดยอดเลยครับ มาดูทางนี้กันครับ บุญยฤทธิ์มูฟวี่แล้วก็มาที่ไหนอีกครับอันนี้ เดี๋ยวนะครับคุณผู้ชมครับ มาดูกันทางนี้กันต่อเลยครับคุณผู้ชม หน่วยมาโนดฟิล์มนะครับคุณผู้ชมนี่คือมาโนดฟิล์มนะครับ มาโนดฟิล์ม มาจากจังหวัดอะไรครับพี่
สุพรรณพี่
สุพรรณบุรีนะครับมาโนดฟิล์มนะครับคุณผู้ชมโน่นแหละครับ เดี๋ยวคืนนี้เรามาชมกันครับขอบคุณครับ พรหมรัตน์นะครับคุณผู้ชมครับ นี่หน่วยพรหมรัตน์นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยว เราจะได้ดูกันคืนนี้ว่าความแจ่มความสว่างนั้นจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ Sisaket Channel นะครับ หาทุกท่านเดินชมสายสัมพันธ์นะครับตัวนี้ หน่วยสายสัมพันธ์ภาพยนตร์นะครับหน่วยนี้ แม่ยอดเยี่ยมเลยครับ สายสัมพันธ์ภาพยนตร์มาจากจังหวัดอะไรครับพี่
สุพรรณครับ
โอ้ผมถามมานี่สุพรรณเยอะมากเลยนะพี่หน่วยหนังในสุพรรณมาเยอะเลยนะวันนี้นะ เมื่อสักครู่ผมเดินหามาก็สุพรรณนะครับ
โซนหนึ่งเรียบร้อยใช่ไหมครับ
ขอบคุณครับหน่วยสายสัมพันธ์นะครับ
ต่อไปก็
มา
โซนที่สอง พร้อมแล้วก็ เปิดนะครับ
สุดยอดเลย กรุณาฟิล์มระบบดิจิตอลนะครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดเลยครับ นี่ครับ มาแล้วครับ สมสมัยภาพยนตร์นะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับสมสมัยภาพยนตร์